สาม สอง หนึ่ง ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพบกับพรีวิวชิลพรีเมียร์นะครับ ในสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับ week เจ็ดของเรานะครับ
ครับผม
อ่า week ที่แล้วนะครับ ก็ตามคาดในอาร์เซนอลนะ ถือว่าเข้ากันหมดนะครับ
ใช่
เราสองคนนะครับนะทำผลงานได้ดี week นี้ week ที่เจ็ดนะครับ
ผม
เราไล่เรียงโปรแกรมกันก่อนน้องเทพครับ
อ่าครับโปรแกรมนะครับ week ที่เจ็ดนะครับเอาวันเสาร์ก่อนนะครับวันเสาร์เนี่ยคู่เปิดสนามเลยนะครับก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับเอเวอร์ตัน นะครับต่อมาครับคู่สามทุ่มเนี่ยโอ้โหมีด้วยกันอยู่สี่คู่ด้วยกันครับคือหนึ่ง เบอร์ลี่เจอนอริชซิตี้ครับเชลซีเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับลีดเจอวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็ วูฟแฮมป์ตันครับเจอนิวคาสเซิลนะครับคู่สุดท้ายครับของวันเสาร์ก็คือนะครับไบรตันครับเจอกับอาร์เซนอลนะครับผม
นะครับ ส่วนคู่วันอาทิตย์นะครับ เปลี่ยนโปรแกรมปุ๊บ น้องเทพเห็นไหม
เห็นครับพี่แต่ว่าโหลดอยู่
เห็นอยู่นะ โหลดโหลดหมุนหมุนอยู่แป๊บนึงหมุนหมุน หมุน อ่านะครับสำหรับคู่วันอาทิตย์นะครับสองทุ่มนะครับ จะเป็นคริสตัลพาเลซเปิดบ้าน รับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็ท็อตเทนแฮมฮอตสเปอร์นะครับนะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็เวสต์แฮมเบรนท์ฟอร์ดนะครับกำลังฟอร์มดีเลย แล้วก็บิ๊กแมตช์นะครับซูเปอร์บิ๊กแมตช์อีกแล้วนะครับแมนซีนี่โหซูเปอร์สามรอบนะลิเวอร์กับแมนซิตี้นะครับ
ใช่ครับผม
คู่สี่ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้เรา preview กี่คู่ครับน้อง
ใช่เลยครับ วันนี้เรา preview นะครับเรา preview กันอยู่สี่คู่ครับวันนี้ preview กันสี่คู่ครับ
สี่คู่พอนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเป็นหลายชั่วโมงนะครับนะคราวที่แล้วก็ว่าจะสิบห้านาทีนะทะลุโลกไปอีกนะ
ใช่ ใช่ ทะลุไปยี่สิบกว่าแล้ว
เริ่มคู่แรกกันเลยครับน้องเทพ
อ่ะนะครับคู่แรกนะครับเป็นคู่แมนยูนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน
อ่าเห็นจอไหม
นะครับ เอ่อยังเห็นหน้าที่ live score อยู่เลยพี่
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนหน้า อ่าโอเคมา ขึ้นยัง
อ่ะนะครับคู่แรกขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วนะครับ แมนยูนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแล้วก็เอเวอร์ตันมาระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แมนยูนะครับใช้นะครับดาวิดเดเคอาเฝ้าเสานะครับก็ คู่นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับแม็กไกวเจ็บน้องก็ต้องใช้วาลานนะครับคู่กับลินเดเลิฟอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคู่นี้ของพี่ไหมเหรอ
สรุปพี่พูดหรือผมพูดเนี่ย ก็พี่พี่บอกให้ผมพูดคู่แรกไปแล้วเนี่ย
<laughs> อ่ะโอเคครับเอาเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
เออคู่เซนเตอร์แบ็กครับคู่ใช่วาลานกับลินเดเลิฟ
วารานใช่ไหม อ่าวารานนะครับวารานคู่ลินเดเลิฟนะครับ เนื่องจากแบ็กควายกับแม็กควายกับลุคชอเจ็บนะครับ แล้วก็วันวิสก้ารับตำแหน่งแบ็กขวาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเตลิสแบ็กซ้ายนะครับ เดเกอาเฝ้าเสาช่วงนี้นะครับ มีกูไว้ไม่แพ้นะครับ รุ่น เด เค อา รุ่นนี้นะครับ ส่วนฝั่ง อ่าเอเวอร์ตันนะครับ ก็บอกได้เลยว่าช่วงนี้มีปัญหาเล็กน้อยคือตัวเจ็บเนี่ย ดูตาม WhoScored เนี่ยเยอะมากนะครับนะ นอกจาก
ใช่ครับ
นอกจากตัวที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยอย่างคาเวิร์ดเลวินหรือริชาร์ลิสันเจ็บนะครับ เจ็บแบบเจ็บแดงเลยนะ ก็จิฟฟี่ซิกูซันก็เจ็บมานานนะครับ
ใช่
จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับอเล็กยูวอบี้อันเดโกเมสนะครับ เจ็บหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะ
ใช่ครับ
กองหน้าเป้าก็ใช้เป็นลอนดอนนะครับ แล้วก็กาน่าเกรอดุลไลดูกูเล่ทาวเซนนะครับอัลลันอ่าแล้วก็ลูกาดีนนะครับ ส่วน back four ก็จะเป็นเป็นกอฟฟี่นะครับคลีนอ่าคีนมีน่าแล้วก็โฮเกตนะครับ
ใช่
โกก็เป็นพิกฟอร์ดนะครับ เอาเข็นลงสิเนี่ยใช่ไหม
ใช่ น่าจะเข็นลงนะครับ
แสดงว่าเอาเข็นลงสิเนี่ย อ่าโอเคนะครับสำหรับ head to head นะครับสำหรับคู่นี้นะ เสมอสามเสมอสามแมนยูชนะสามนะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันยันเสมอไว้ได้สามนะครับ ดูจากหน้าสื่อตอนนี้นะแมนยูก็ค่อนข้างมีปัญหาในตัวรุกนะ
อ่า
พี่มองว่าอย่างนั้นนะ เกมรุกค่อนข้างมีปัญหานะครับแมนยูตอนนี้นะ
ใช่ ใช่ครับ
กลับกลายเป็นว่าเท่าที่พี่ดูนะ เทพนะ พี่กลับมองว่าตอนที่มีโดเนี่ย เกมรุกมันไม่หลากหลายเท่าเดิม ไม่เหมือนตอนที่เขาเล่นนัดแรกเจอลีดแบบนั้นอะ
ใช่ ผมว่าเขาฝากฝากความหวังไว้กับโด้มากเกินไปผมว่า
นึกออกไหม อืม จริง ๆ นะครับ ซึ่งพี่ว่าเนี่ย ถ้าออกมาเป็นตามเนี้ย ถ้าคาวานี่หน้าเป้า ป็อกบาลินการ์ด หรือถ้าลินการ์ดอาจจะ drop มาแทนบูโน่นะครับ ก็อาจจะบูโน่ทดแทนอะไรก็ประมาณนี้นะครับนะ แต่พี่ว่าถึงเวลาจริงก็น่าจะเป็นบูโน่นั่นแหละนะ
ใช่ครับ
ก็น่าจะน่าจะหลากหลายกว่าการที่มีโดยืนค้ำแล้วเอาอาจจะเอาโดมาครึ่งหลังในการปิดเกม หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะ คิดว่าอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม อ่า พี่มองไปที่ ถ้าทำเกมรุกได้หลากหลายเหมือนที่นัดแรก ๆทำอะนะ แล้วก็กองหลังไม่เฟ้อฟ้าน่าจะช่วยได้นะครับนะ กับประกอบกับว่ากองหน้าของเอเวอร์ตันก็เจ็บนะ แต่มีเกรที่ยังยิงได้อยู่นะ เกกับดูกูเร่นะครับ ตอนนี้ที่มาแรงนะ
ใช่ครับ
ก็มองไปที่น่าจะเฉือนได้อยู่ แมนยูน่าจะเฉือนได้อยู่ สองหนึ่ง เพราะเพิ่งได้รับความมั่นใจจากกลางสัปดาห์มานะครับนะ น่าจะพอจะเฉือนได้อยู่นะ สองหนึ่ง
แต่แต่สำหรับผมผมว่านี่นะพี่ถ้าถ้าสำหรับผมผมว่าอันนี้นะถ้าแมนยูนำก่อนอาจจะมีสิทธิ์เสมอครับแล้วเล่นในบ้านเกมในบ้านเขาไม่ค่อยดีนะส่วนใหญ่จะเน้นเน้นที่เสมอมากกว่านะครับก็อย่างนัดที่แล้วเพิ่งแพ้แอสตันวิลล่าคาบ้านมาหนึ่งศูนย์เนาะก็แบบผมว่าอาจจะเฉือนแหละอาจอาจจะเฉือนไม่
ให้ไปที่ ว่าไง อืม อืม
น่าจะหนึ่งศูนย์นะครับเต็มที่
อืมหนึ่งศูนย์พี่ก็มองว่าสองหนึ่งหนึ่งศูนย์พี่พี่ก็มองว่าเสียนะ พี่จะมองว่าเสียเพราะว่ากองหลังชุดนี้ก็ไม่ได้ใช้กันมาเยอะนะครับ
ใช่
ทั้งเตเลลินเดเลิฟก็ไม่ได้ลงบ่อยนะ ก็พี่ให้สองหนึ่งน้องเทพให้
ใช่ครับ ผมให้หนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์โอเคนะครับ คู่แรกผ่านไปอย่างรวดเร็ว คู่สองน้องเทพครับ อ่ะเปิดเปลี่ยนแท็บแชร์ก่อนเชลซีไหม
คู่ที่ คู่ที่สองเชลซีครับผม
อ่ะเห็นปะขึ้นยัง
อ่าเห็นครับเห็นครับเชลซีเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน นะครับก็เชลซีเนี่ยนะครับก็ นะฟอร์มนะครับถ้าฟอร์มในลีกก็เพิ่งแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาเนาะนะครับ
อืม
ดูจาก line up เนี่ยนะครับก็แทบจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับชุดเดิมนะครับที่ เจอกับยูเว่เมื่อกลางสัปดาห์เลยครับคือเมนดี้เฝ้าเสาครับเอ่อสามเซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็คือลูดิเกอร์คริสเตนเซนนะครับใช้ชาโลบาครับใช้ชาโลบาเพราะว่าเอา ซีซ่าแอสเวกต้าเนี่ยครับขึ้นมาเป็น เรียกว่าตัวแบ็คขวาครับเพราะว่าลิสเจมน่าจะเจ็บ
ไปขวา
นะครับแล้วก็
เจ็บครับเจ็บตอนเจอซิตี้นี่แหละ
ใช่ครับแล้วก็ แบ็กซ้ายนะครับแบ็กซ้ายนะครับก็จะเป็นเบนชิเวลนะครับอาจจะได้สตาร์ตตัวจริงนะครับอาจจะได้สตาร์ตตัวจริงนะครับแต่เขาบอกว่าอลอนโซนี่น่าน่าจะเจ็บหรือเปล่า
อ่าไม่มีชื่อนะน่าจะพักครับน่าจะพัก
อ๋อน่าจะพักเพราะกำศึกมานานนะครับก็
เพราะว่าก็ไม่ได้เจ็บอะไรไม่ได้เจ็บอะไร
อ่านะครับก็เบนชิเวลนะครับก็อยู่แบ็กซ้ายนะครับ กองกลางสองสองกองกลางนะครับมิดฟิลด์ตัวรับก็คือจอร์จินโญ่กับโควาซิชนะครับแล้วก็ กองกลางตัวรุกนะครับก็คือใช้แวนเนอร์นะครับคู่กับเมาส์นะครับถ้าเมาส์ไหวก็น่าจะเข็นเมาส์ลงนะครับเพราะว่าอาการก็ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับหน้าเป้าเหมือนเดิมครับคือโลใช่ครับเช็คฟิต
มีเช็คฟิตเนาะ
หน้าเป้าก็ใช้ลูกากูครับแล้วก็ นะครับอย่างไซแฮมป์ตันเนี่ยก็จะมีตัวความหวังก็คืออย่างพวกวาดพร้าวนะครับเอ่ออาร์มสตรองนะครับเชอดัมอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะ หวังได้นะหวังได้ว่าจะตีเสมอเพราะว่าเสมอทีมใหญ่มาสอง
อืม
สองทีมมาเนาะทั้งแมนยูแล้วก็แมนซิตี้นะครับผมว่า น่าจะ ต้องยันเสมอหรือไม่ก็เน้นเกมสวนกลับเป็นหลักนะครับของคู่นี้
อืม
ครับอ่ะมาฟันธงสกอร์กันดีกว่านะครับไม่ต้องดู head to head เพราะว่า
head to head ก่อนไหม
ผมว่าถ้า head head to head ก็น่าจะคล้ายๆกันครับก็คือแบบเชลซีน่าน่าจะกินนะผมว่า
กินอยู่เนาะ
ใช่
อ่ะดูดูสักหน่อยหนึ่งดูสักหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าด้วยเรื่องของ ขุมกำลังด้วยเรื่องของอะไรด้วยนะครับ
head to head to head เฮ้ยเสมอนะ
โอ้เน้นเสมอ
สองนัดล่าสุดเสมอนะ แล้วแล้วก็แล้วก็สามนัดล่าสุดเสาชนะด้วยนะ
อ๋อ เชลซีแพ้ด้วย แต่ว่าดูจากก็น่าเชลซีน่าจะผมว่าจากขุมกำลังแหละครับเพราะว่าเซาก็ขาดอิงไปด้วยขาดแบบขายไปเยอะนะ ผมว่า ให้สกอร์แล้วกันผมว่าเอาสักสองหนึ่งอ่ะเชลซีชนะสองหนึ่งแล้วกันครับเล่นในบ้านด้วย ต้องการเรียกความมั่นใจมานะครับ
เออนี่ให้สองศูนย์เลย พี่พี่ก็มองว่าเหมือนฮูสกอร์นะพี่ก็ให้ประมาณสองศูนย์พี่ว่าน่าจะเสียยากนิดนิดสักนิดนึงนะเพราะว่าอดัมอ่ะอดัมน่ะฤดูกาลเนี้ยมันไม่ได้มันมันไม่มีอิงแล้วมันก็ฟอร์มมันฟอร์มตกนะ
อืม อืม แต่ผมว่า
น่าจะสองศูนย์อยู่มันไม่น่าจะยิง
ผมว่าไม่แน่มันมันออกสองหน้าถ้าไม่เชลซีชนะก็อาจจะเซาท์แฮมป์ตันอาจจะยันเสมอได้
อืม
นะครับ
ถ้าเอางี้นะถ้าถ้า
อ่ะก็
อ่าเขาเรียกอะไร ตัวหลังกองหน้า ตัวหลังลูกากูสองตัว ถ้ารู้สึกว่าเข้าฟอร์มอ่ะ เหมือนวันที่วันวันที่ฮาแวร์ตหรือเมาส์เข้าฟอร์มอ่ะ ก็จะได้ก็ก็จะไปได้พอไปได้อยู่ แต่ถ้าช่วงเนี้ยเมาส์กับ เมาส์กับฮาแวร์ตหรืออะไรพวกเนี้ยคือฟอร์มตกอยู่นะ ก็
ใช่
แต่อาจจะเสียอาจจะยิงไม่ได้เยอะเท่าไหร่
ใช่ครั้งแรกเขาเอาคู่กับแวนแวนเนอร์ด้วยซึ่งว่า แวนเนอร์ไม่รู้ว่าจะฟอร์มจะกลับมาหรือยังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าอาจจะชนะแหละครับอาจจะสองศูนย์ไม่ก็สองหนึ่งแหละผมว่าอาจจะต้องเสียลูกหนึ่ง
แต่แต่ที่ดูตรงนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งคือกลับมาใช้แผนเดิมนะ ตอนแมนซีใช้สามห้าสอง
ใช่ ใช่ ก็ต้องรอ
สามห้าสองหน้าคู่นะแวนเนอร์คู่ลูกากูอันนี้เหมือนกลับมาใช้แผนเดิมนะ ก็รอดูกันนะครับ
ใช่แต่ว่ารอดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ
ว่าจะเป็นยังไงครับ อืม
อ่ะคู่ต่อมาครับพี่โอ๊ต
คู่ไป ไปคู่ใหญ่เลยไหม เพื่อไม่ให้เสียเวลา
อ่ะได้ได้คู่ใหญ่เอาอันนี้เป็นสามคู่แล้วกัน
อ้าวคู่นี้คุยกันนานนะครับ ต้องบอกว่าคู่อาทิตย์นี้มันมันจะน้อยนิดนึง
อ่าคู่นี้คุยนะ
เพราะว่าอะไร เพราะคู่ใหญ่มันเป็นคู่ที่เราเชียร์พูดกันพูดกันตรงๆนะ
ใช่นะครับ น่าจะนานนิดนึงนะครับก็เปลี่ยนไปเลยนะครับอาอาร์เซนอลก็
อ่า
น่าจะชนะได้แหละครับผมผมฟันธงอาร์เซนอลให้ก่อนแล้วกัน
อ่าอาร์เซนอลอ่ะ อ่ะฟันฟันเร็วๆเลยอาร์เซนอลฟันเร็วๆเลย
อ่ะ ผมให้น่าจะสองหนึ่ง
อาร์เซนอลไบรตัน
ให้สองหนึ่งปะให้สองหนึ่งครับน่าจะสองหนึ่ง
ฮะ ผมพี่ให้เสมอเพราะไบรตันก็ฟอร์มดีเหมือนกันตอนนี้ พี่ให้เสมอสอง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 หนึ่งหนึ่งประมาณนี้
อ่าโอเค
เอามาคู่นี้เลย
อ่ะคู่นี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
นะครับ ฟอร์มนะเอาฟอร์มทั้งหมดเอาจากสองนัดหลังสุดนะครับก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเพิ่ง
ลิเวอร์พูลเนี่ย
นี่ก่อน line up ก่อน
เอา line up เลยเหรอโอ้ยฟอร์มแล้วเนี่ย
อ่า line up ก่อน
อ่า line up นะครับเจ้าบ้านนะครับก็จะมีในระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็จะไอซอนเฝ้าเสานะครับคู่กองหลังนะครับเซนเตอร์แบ็กคือฟานไดกับมาติฟนะครับ
อืม
แบ็คขวานะครับใช้มิลเนอร์เพราะว่าเทนเนี่ยครับเจ็บนะครับเทนนี่เจ็บนะครับ
เอาเจ็บเมื่อไหร่ครับ
น่าจะช่วงตั้งแต่เจอช่วงเจอคริสตัลพาเลซนะครับที่ไม่ได้ลงก็น่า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 จะเจ็บยาวนะครับแต่อาจจะ
อืม
อาจจะมาหลังจากเบรกทีมชาติได้นะครับแล้วก็
อืม
แบ็กซ้ายใช้โรเบอร์สันนะครับกองกลางนะครับใช้ฟาบินโญ่นะครับแล้วก็เฮนจับคู่กับเฮนเดอร์สันแล้วก็เคอร์ซิสโจนนะครับ
โอ้โจทย์นี่ขาดไม่ได้นะตอนนี้นะ
เขาบอกว่าโจน โจนนี่เขาบอกว่าร่างทองนะครับร่างทองเลยเนาะ แล้วก็สามกองหน้าครับนะครับ นะปีกซ้ายครับมาเน่ปีกขวาซาร่าครับแล้วก็หน้าเป้าใช้โจต้านะครับ อ่ะ
อืม ฟังแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
เรามา
เอาไหม เอาพี่ก่อนเนาะ
อ่าเอาเลยเอาเลย
อ่าสี่สามสามเหมือนกันนะครับ แผนเดียวกันเลยนะครับ สำนักเดียวกันนะ back four นะครับ อ่าผู้รักษาประตูเป็นเอเดสันนะครับ แล้วก็ back four เป็นคู่คู่เซนเตอร์เป็นดีอาร์ลาป็อกนะครับ แล้วก็แบ็คขวาเป็นวอลเกอร์ แบ็คซ้ายกันเซโลนะครับ สี่คนนี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าที่เหลือเจ็บนะครับ แล้วก็สโตนก็ยังไม่ได้เล่นกับซิตี้เลยนะครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะ สามกองกลางเป็นโฟเดน โรดี้ แบร์นาโดนะครับ แบร์นาโดตอนนี้นี่กำลังได้รับชื่อเข้าชิงผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับ ของ ของของสัปอ่าของเดือน แล้วก็สามกองหน้านะครับสามตัวรุกนะ
อืม
คาดการณ์ว่าเดอะบอยเนี่ยจะมาเป็น false nine เหมือนในช่วงกลางฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็เชซุสในตำแหน่งปีกขวานะครับที่กำลังเล่นดีกิลริช
อืม
ปีกซ้ายนะครับ ก็กำลังเข้าฟอร์ม หรือเปล่า
อ่า กิริตนี่ก็สายลากเลื้อยนะพอๆกับเชซุสเลยครับสองตัวนี้เป็นตัวที่น่ากลัวของซิตี้
อืมนะครับอ่ะ เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลเป็นไงเกมล่าสุด
ชนะปอร์โต้ครับในแชมเปี้ยนลีก ห้าหนึ่ง ครับฟอร์มกำลังดีเลยนะครับ
อ่า นี่แพ้เปแอสเชสองศูนย์
อ่าเพราะนัด
<laughs> เอ๊ะมันช่างแปลกๆยังไงไม่รู้นะ
นัดนั้นมีนัดนัดนั้นมีสเตอร์ลิงไงครับมีสเตอร์ลิงอยู่
อืม ใช่ พี่ก็มองว่าเนี่ย ถ้าถ้าเนี่ย ถ้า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 ออกมาตาม WhoScored นี่นะ พี่ happy นะ ไม่มีเตอร์ลิงลงนี่โหรักเลยอะรักแผนนี้เลยอะ
อืมแต่ว่าผม
เอาไง head to head หน่อย head to head หน่อยไหม
head to head ก็ได้ครับรู้สึกว่าจะ
head to head หน่อยเอา head to head สักนิดนึง head to head ก็จะเป็น ล่าสุดนะครับ เป็นซิตี้ได้ไปสี่หนึ่งวันนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลกำลังเป๋ๆ ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ที่หลังเจ็บเยอะๆ
เป็น
ตอนนั้นจำได้
เป็นเรียกว่าช่วงนั้นอ่ะฤฤดูกาลนั้นคือเป็นซิตี้ที่ชนะในบ้านครั้งประมาณตั้งแต่
อืม
ประมาณโอ้โหนานอยู่นะประมาณเจ็ดถึงแปดปีได้หรือเปล่าน่าจะ ที่ชนะในแอนฟิลด์ครั้งแรกนะครับ
อืม แล้วช่วงนั้นที่เป็นเป็นช่วงที่กองหลังเจ็บเยอะ แล้วก็ตอนนั้นอ่ะอลิสันกำลังแบบ
ขาดความมั่นใจนะครับ
ที่พิที่ทุ่มคว้าทุ่มทุ่มพลาดอะไรพลาดอะช่วงนั้นนะครับนะ
ใช่ นะครับช่วงนั้นก็ขาดความมั่นใจไปเยอะอยู่เหมือนกันอาริสัน
แต่ โอ้ โหยากมากเลยอะฟันยากมากเลยอะ
แต่คู่ คู่นี้ยากนะผมว่าคู่นี้ยากคือฟอร์มมันคือมันกินกันแบบไม่ลงอ่ะคือใครพลาดก็คือ
ปัจจุบันเนี้ย
มีมีโอกาสโดนได้ตลอดเลยสำหรับคู่นี้
คือ มองไปที่ความผิดพลาดดีกว่านะ
ใช่
เพราะสอง
ว่า
สองทีมเนี้ยสองทีมเนี้ย อย่างของของพี่เนี่ยจะเป็นครองบอลเข้า ครองบอลเข้าจากตรงกลางหรือจากปีกแล้วเคาะเข้ามา แต่อย่างของ
ใช่
อย่างของลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะเป็นการ คอส
เปิดคอร์สจากแบ็คข้างสองข้าง
อ่าคอสจากแบ็คมันจะมีความรายละเอียดที่ค่อนข้าง พี่พี่ว่าตูพี่ว่าพี่ว่าชนกันตรงตรงแดนกลาง
ใช่
ถ้าแดนกลางตัดกันได้ ก็จะค่อนข้างจะมีมีมีเขาเรียกอะไรมีภาษีดีกว่า
คือแดนกลางตัดกันได้ก็อยู่ที่ว่าข้างหน้าเราสามตัวจะยิงกันได้หรือเปล่าด้วย
อืมใช่
คือว่าหลังๆอ่ะ หลังๆรู้สึกว่าเหมือนคล็อปอ่ะตั้งแต่นัดปอร์โต้ก็คือว่า พอ แบ็คเริ่มแบบ ไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือเริ่มตัดเข้ากลางแล้วก็ให้กลางเนี่ยเลี้ยงตัดมายิง
อ่า
หลายหลายรอบอยู่นะตั้งแต่โจตั้งแต่เฮนเดอร์สันอะไรเงี้ย ซึ่งผมมองว่าถ้าอย่างเงี้ย
คือ
คืออาจจะโอ้โหสกอร์นี่ทายยากมากเลยนะผมว่า
ยากจริงๆยากมากเลย คือ
ออกได้สามหน้าเลย
ด้วยความที่ว่าเอาตามตารางคะแนนเลยนะ เราที่หนึ่งที่สองใช่ไหม
ใช่
ใครชนะขึ้นที่หนึ่งอะพูดอย่างนี้ดีกว่า
คือถ้าเสมอก็จะเป็นผลดีของเชลซีกับแมนยู
อืม ใช่ ยิ้มเลยอะยิ้มเลยอะ
ใช่
เอาดู WhoScored สักหน่อย
คือ
ซึ่งผมมาแอบดูมาแล้วแหละ ผมช้ำใจนิดนึงอะ
ผมสกอร์ให้ลิเวอร์พูลชนะสองหนึ่งนะครับซึ่งผมว่า
เอาน้องเทพว่าว่าไง น้องเทพว่าไง
คือ ถ้าอลิสถ้าแบบว่าผมอะมองไปดูคือทั้งหน้าทั้งหน้าและทั้งหน้าแล้วก็กลางเนี่ยมันก็ตัดกันจริงๆนะแต่ว่า หลังด้วยหลังใครจะนิ่งกว่ากันอย่างตอน นัดที่หกเนี่ยไอตอนที่ลิเวอร์พูลเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับหลัง หลังไม่นิ่งเลยนะครับหลังไม่นิ่งเลย
อืม ใช่ ทางเทนเนี่ยโห
โดนแบบเยอะมากของเทนต์แต่ว่า ตอนเจอปอร์โต้เนี่ยหลังเริ่มนิ่งขึ้นเริ่มอะไรขึ้นนะครับผมว่า เฉือนยากนะอันจริงๆ ถ้าเรามองถ้าเรามองจากกลางถ้าเรามองมองแบบกลางๆนะแบบยังไม่เอาทีมรักนะผมว่า อาจจะเสมอไม่หนึ่งไม่หนึ่งหนึ่งก็สองสอง
เสมอ อืม
แต่ถ้าเอาทีมรักอ่ะก็อาจจะตามมูสกอร์ครับเฉือนชนะสองหนึ่งอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ สองหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมเอาตามใจตามใจเลย จังหวะนี้ตามใจไปเลย
อ่า ถ้าตามใจนะก็บอกผมว่าอาจจะสามหนึ่งก็ได้อะเหมือน
โอ้โหย
นัดนู้นเลยอะ
เอางั้นเลยเหรอ
ที่แบบฟาบินโญ่ยิงก่อนเลยเปิดเปิดประตูลูกแรกเลยฟาฟาบินโญ่ยิงไกลก่อนเลย
พี่พี่มองงี้ พี่มองงี้ พี่มองว่าใครถ้าใครจะชนะสักทีมนะ พี่ให้หนึ่งศูนย์พอหนึ่งศูนย์ปุ๊บ ก็จะปิดเกมแบบ ติชึ่งอ่ะ เหมือนเหมือนตอนเหมือนตอนที่แมนซีเจอแมนซีเจอเชลซีอ่ะ
อืม เชลซีใช่ไหม
ก็จะอย่างนั้นอ่ะ พี่ว่าก็จะอย่างนั้นนะถ้าทีมไหนจะชนะ พี่ขอเอาเป็นแมนซีหนึ่งศูนย์อีกแล้วครับท่าน แต่คือเอาจริงนะจากใจนะ
แต่
เสมอออกมาจากบ้านออกออกมาจากแอนฟิลด์อ่ะมันก็เป็นผลที่พอใจแล้วถูกป่ะ แต่เราด้วยความที่ใจรักทีมเราก็ต้องเอาทั้งหนึ่งทั้งหน่อยหนึ่งศูนย์นะ
ใช่ ผมว่าอย่างนี้ผมมองอย่างนี้นะถ้าแบบเอาแบบจริงๆอะนะ ถ้าครึ่งแรกอะ ถ้ายิงกันเลยอะ
อืมเกมเปิด
โอกาสออกสองหน้าคือจะชนะกับแพ้เลยจะไม่จะแบบไม่ไม่ค่อยเสมอ
อืม
แต่ถ้ายิงกันแบบว่าครึ่งหลังสมมติว่าครึ่งแรกแมนซีนำหนึ่งลูกเงี้ยครึ่งหลังมันก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเกมว่าแบบว่าแมนซีอาจจะรับหน่อยรับรอสวนอะไรเงี้ยแต่ว่าเกมอาจจะเปิดมากขึ้น แต่ถ้าครึ่งแรกยิงกันแบบยิงกันแบบโอ้โหหนึ่งหนึ่งมาสองสองอะไรเงี้ยผมว่าโอกาสมันก็จะ
อืมใช่
อยู่ที่ว่าใครจะผิดพลาดมากน้อยเท่านั้นเอง สำหรับสำหรับทีมใหญ่นะผมว่าสำหรับทีมใหญ่เพราะว่าทีมเราสอง
เนี่ยเสียดายตรงว่าไม่ไม่มีกองหน้าเท่านั้นแหละ
สำหรับทีมเราสองทีมมันเป็นทีมที่แบบว่าเปิดหน้าแรกกันอยู่แล้วอะมัน เจอกันทุกครั้งมันไม่เคยแบบว่าทีมหนึ่งรับทีมหนึ่งสวนทีมหนึ่งแบบ การครองบอลมันจะแบบว่านี่อยู่แล้วแบบสลับกันไปมาอยู่แล้วอะซึ่งมันไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันอยู่แล้ว
อ่า อืม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้
ยากยากอยู่นะ
วันนี้สามคู่ พอ น้องเทพ
ใช่
เพียงพอเนาะ
ก็ อยากรู้สกอร์ก็ติดตามดูกันเราเองนะครับ ว่าจะเป็นยังไงว่าเราจะ
วันอาทิตย์นะครับคู่ดึกนะวันอาทิตย์คู่ดึกสุดนะครับ
เราจะถูกหรือเปล่า ใช่นะครับ ว่าเราจะถูกหรือเปล่าเนาะนะครับ ถ้าแทงบอกกันถูกก็โอเค นะครับ ทีมใครมันก็จะมีว่าใครดีใจใครผิดหวังเหมือนกันนะครับ
เออ
นะสำหรับคู่คู่บิ๊กแมตช์นะ
เอาเอาจริงอ่ะ แต่เอาจริงเราสองคนดูบอลก็คุยกันอยู่ตลอดนะ
ใช
ดูบอล่บอลเปิดปุ๊บก็นะเอาละทักหาแล้วใครโดนก่อนก็ทักแล้ว
สบายใครโดนก่อนเอ้าเอาอีกแล้วอะไรเงี้ยนะก็มี
<laughs> อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้
นะครับ ก็นะครับสวัสดีก็พอแล้วนะครับ
พอเนาะ
ก็ เอาไว้เจอกันอีกทีนะครับ พรีวิวนะครับ
สัปดาห์หน้า
หลังจากเกมเบรกทีมชาติครับสัปดาห์นี้ปุ๊บก็จะเบรกทีมชาติ
อ่านะครับเบรกทีมชาตินะครับสัปดาห์หน้าเบรกทีมชาตินะครับ
นะครับ ใช่นะครับ ก็เจออีกทีนะครับ
อ่ามองกล้องมองมือถือนะมองมือถือนะ
ครับผม
มองมือถืออ้าวสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า
ลาก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปิดคลิป